สำหรับการวัดค่าทางไฟฟ้าลำดับสุดท้ายที่จะกล่าวถึงในบทเรียนนี้ คือการวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ โดยมีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมดังนี้ หนึ่ง เอ ซี Power Supply ศูนย์ถึงสามสิบ โวลต์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง สอง เอ ซี โวลต์มิเตอร์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง สาม ตัวต้านทาน หนึ่ง กิโลโอห์ม จำนวน หนึ่ง ตัว สี่ ตัวต้านทาน สอง กิโลโอห์ม จำนวน หนึ่ง ตัว ห้า แผงต่อวงจรและสายไฟสำหรับต่อวงจรจำนวน หนึ่ง ชุด ขั้นตอนการปฏิบัติงาน การวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ต่อวงจรการทดลองและโวลต์มิเตอร์กระแสสลับบนแผงวงจรตามแบบที่กำหนดให้ จากนั้นจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ หก โวลต์ให้กับวงจร แล้วปรับย่านวัด เอ ซี โวลต์มิเตอร์ให้เหมาะสม แล้วนำหัววัดของโวลต์มิเตอร์มาแตะลงบนตำแหน่งที่กำหนด เพื่อวัดค่าแรงดันดังนี้ ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่หนึ่งหรือ อาร์ หนึ่ง ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่สองหรือ อาร์ สอง ค่าแรงดันรวมหรือ อาร์ ที และบันทึกค่าที่วัดได้ลงในตารางบันทึกผล คำแนะนำ การเลือกย่านวัดที่เหมาะสมจะส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อย โดยปรับย่านวัดไปที่ ห้าสิบ โวลต์ก่อน แล้วสังเกตตำแหน่งเข็มบนหน้าปัดให้อยู่ประมาณ สองในสาม ของสเกล ในกรณีที่เข็มไม่ถึง สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดลง ส่วนกรณีที่เข็มเกิน สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดขึ้น ลำดับต่อไปให้ผู้รับการฝึกปรับค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับเป็น สิบ โวลต์ แล้วจ่ายให้กับวงจร จากนั้นปรับย่านวัด เอ ซี โวลต์มิเตอร์ให้เหมาะสม แล้วนำหัววัดของโวลต์มิเตอร์มาแตะลงบนตำแหน่งที่กำหนด เพื่อวัดค่าแรงดันดังนี้ ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่หนึ่งหรือ อาร์ หนึ่ง ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่สองหรือ อาร์ สอง ค่าแรงดันรวมหรือ อาร์ ที และบันทึกค่าที่วัดได้ลงในตารางบันทึกผล คำแนะนำ การเลือกย่านวัดที่เหมาะสมจะส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อย โดยปรับย่านวัดไปที่ ห้าสิบ โวลต์ก่อน แล้วสังเกตตำแหน่งเข็มบนหน้าปัดให้อยู่ประมาณ สองในสาม ของสเกล ในกรณีที่เข็มไม่ถึง สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดลง ส่วนกรณีที่เข็มเกิน สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดขึ้น และปรับค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับครั้งสุดท้ายเป็น สิบห้า วี เอ ซี แล้วจ่ายให้กับวงจร แล้วปรับย่านวัด เอ ซี โวลต์มิเตอร์ให้เหมาะสม แล้วนำหัววัดของโวลต์มิเตอร์มาแตะลงบนตำแหน่งที่กำหนด เพื่อวัดค่าแรงดันดังนี้ ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่หนึ่งหรือ อาร์ หนึ่ง ค่าแรงดันตกคร่อมตัวที่สองหรือ อาร์ สอง ค่าแรงดันรวมหรือ อาร์ ที และบันทึกค่าที่วัดได้ลงในตารางบันทึกผล คำแนะนำ การเลือกย่านวัดที่เหมาะสมจะส่งผลให้เกิดความคลาดเคลื่อนน้อย โดยปรับย่านวัดไปที่ ห้าสิบ โวลต์ก่อน แล้วสังเกตตำแหน่งเข็มบนหน้าปัดให้อยู่ประมาณ สองในสาม ของสเกล ในกรณีที่เข็มไม่ถึง สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดลง ส่วนกรณีที่เข็มเกิน สองในสาม ของสเกล ให้ปรับย่านวัดขึ้น จากบทเรียนในข้างต้นจะเห็นว่าการวัดค่าแอมมิเตอร์กระแสตรง มีวิธีการวัดเช่นเดียวกันกับการวัดค่าแอมมิเตอร์กระแสสลับ ส่วนการวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ก็มีวิธีการวัดเช่นเดียวกันกับการวัดค่าแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ ซึ่งการวัดค่าทางไฟฟ้าดังกล่าว มีข้อแตกต่างกันเพียงแหล่งจ่ายไฟฟ้า และชนิดของแอมมิเตอร์หรือโวลต์มิเตอร์ที่ใช้วัดเท่านั้น